กูยอมเสียเพชรนิดนึงแล้วกันอันนี้กูพูดเรื่องจริงๆเลยกูเคยเจอพระคุณคุณยุ่นน่ะไอ้เหี้ยเปลี่ยนพระคุณปุ๊บชีวิตเปลี่ยนเอากลับ10 12อ่ะคือในดีเลยอ่ะแล้วสรุปเพชรเลยว่าวันนี้เจ๊งเท่าไหร่อ่ะ ตายดิไอ้เหี้ยไปดิ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมที่เติมปลอดภัยเติมไวเติมถูกผมแนะนำร้านนี้เลยครับ เจน้ำการค้า
ไปให้สุด13ทั้งตัวเลยไหมล่ะวันนี้ มาแล้วหนึ่ง ลองก่อนลองของก่อน มันไปมันตึงไปไหมล่ะ ดูนะน้องดูไว้ ปึ๊บไป
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าวปลาไม่กิน
ตึงตึงไป ใช่ครับเบิ้ล3
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน
เออ ไอ้ไหล ไปแล้วโบกหกอีกสองข้างไหลไหล มองไปทางฝาไป เออมึงเห็นเพื่อนไหมไปให้มันลดลงมา สุดยอด เอ้า มันไม่ใช่แบบนี้ที่คุยกันไว้ ดูแล้วจดช็อตนี้ bravo you know ดูปาก bravo ไป yes or no okay it like that is bravo you know you can say bravo bravo ไม่เอาดีกว่า ไม่ชัวร์ เห็นไหม อันนี้แหละ you can say bravo for me let's go you can say bravo for me okay baby like that do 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 You can say bravo ไป
อยากกินตี
จัดให้ผมสักตีนจะได้ไหม เช็คดวงกันนะ เช็คดวงกัน จอนว่าไงจอนว่าไงรอใหม่โอเคจอนบอกรอใหม่ก็สบายใจ โอ้โห มึงคิดว่ากูตึงนะมึงคิดว่ากูไหวปะเด็กๆ จะอยู่นะจริงเหรอยากลับไปจุดเริ่มต้นที่3พอก่อนไป ก็ทีเผลอไปหนึ่งทีเด็กน้องๆแตกระเบิ้ลต่อเลยใช่เหรอ หนึ่ง เอาใหม่ดีกว่าเริ่มใหม่เลยเริ่มใหม่ปะ เริ่มใหม่ดีกว่า ยังคงตีบอลไหมจ๊ะ <laughs> บางใจเย็น แป๊บนึงนะเพชรเริ่มขายออกแล้ว สายได้13ใช่เหรอเบอร์น้อยท้องไปเลย ไงดีไงดี ถ้านี้8ติดต่อ12เลย
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าวปลาไม่กิน
กูไม่ว่ามันจะขึ้นสักคลิกนึงอ่ะเนี่ยเอาจริงนะ ลองเบิ้ลทีนึงวะ โอ้โหมันปราโวไอ้น้อง4 ติด 1
ไอ้สัส
สายขวาพี่จักรบอกดีกว่าพี่จักรเอาหน่อยพี่เอ้ยรุ่นพี่ผมอ่ะสายดิไอ้เฮียไปดิ แค่นั้นแหละไอ้สัตว์เด็กๆดูไว้ไอ้เฮียพี่กูมาแล้วหลบทางหน่อยขอทางให้กูเดินหน่อย13มันแค่ปลายนิ้วไอ้น้อง ของลองให้เขาตีกันนะเด็กๆกว่าไอ้หนู ไอ้พวกมือใหม่เข้าเตาตีบวกอะจดไว้ แค่นั้นแหละ34พอ เอาชิ้นนี้ต่อเลยปะล่ะไอสัตว์พูดแล้วคือเขิมว่ะ ไม่ต้องรอแล้วไอสัตว์แม่งเบิ้ลได้ต่อดาบไม่เอาเอาชุดดีกว่าเอาชุดดีกว่าเอาไหนเล่มันแม่งไม่กล้าตีโอ้โหมึงชื่ออะไรวะอีเนี่ยมึงก็ดังเทพเกินเจ๊พงแฟมิลี่มึงอย่าเดินผ่านบ้านกูเลยนะกูปล่อยหมากัดจริงๆนะไอเวน กูก็ว่าให้มึงให้กูยืนเลยเนี่ยมึงเห็นปีกโลกิกูไหมเนี่ยกว่ากูจะได้มาเนี่ยกูต้องผ่าแดนพบไม่รู้กี่ทีมต่อกี่ทีมแต่มึงมาเอาช้างมาทับหัวกูนี่นะมึงจะบ้าหรือเปล่า ไอเวนนี่ก็ขับไม่รู้ลงรู้เรื่องเลยเด็กจะเดินไอหนูนี่ก็เอาเพชรกระเด้งไม่พักเลยมึงดูอย่างเดียวพอมึงไม่ต้องเข้ามาใกล้เลยกูว่าแล้วเมื่อกี้ระเบิดเพราะไอสูตรกูกำลังมาเลยที่ของหลุดหมดอ่ะกูด่าช้างมีรถมาจอด ไปเอากูขึ้นซ้อนด้วยเลยอ๋อแต่เขาตีบวกไอ้น้องเหยียบตีนกูเดี๋ยวกูแจ้งตำรวจนะโอ้เพชรเด้งไม่พักแล้วกูตายแล้วเข้าตัวของทีม monster ทีไรนะแปลกนะยิ่งตีเพชรยิ่งเพิ่มพอเข้าตัวกูนะยิ่งตีเพชรยิ่งลดไม่ว่าประดับก็ลด คลิปนี้กูว่ามาว่ะ
ไอ้สัส
ถามจริงไม่ใช่เหรอวะเฮ้ยเมื่อกี้1 2 3 4นะขึ้นไปเบิ้ลขึ้นละเบิ้ลขึ้นละเบิ้ล
ไอ้สัส
ไอ้เหี้ยชิ้นไหนดีวะ โอ้ยเหี้ยกูจะร้องไห้แล้วไอ้สัตว์เอ้ย5 4 3 1 2 3 4 5
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน
แป๊บนึงนะผมขอขึ้นคลิปนี้ก่อนแล้วไหลไป กูไม่รอแล้วไอ้สัตว์ไป
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าวปลาไม่กิน
ไอ้เหี้ยถามจริง ตีหล่นเหรอวะเนี่ย ไป หนึ่ง
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน
อ๋อเอาชิ้นเนี่ยเหรอโอเคตีไป โอ้โหไอ้สัตว์
ไอ้สัส
รองเท้าก่อนนะไป กูไม่ต้องรอนะ ไอ้เหี้ยไงดีวะ เจ๊ง อยากจะร้องดังดังลูปติดมา หล่นเพื่อขึ้นหนึ่งติดหนึ่งหล่นเพื่อขึ้นหนึ่งติดหนึ่งไป
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน
แม่งจะต้องลงสามไม่ได้เลยอ่ะเอาละทัวร์มารถทัวร์มาจอดหน้าบ้านกูเรียบร้อยแล้ว ลงมา3เลย ลงมาเลย มึงลงมา3ไป นั่นแหละจบไม่ติดบั๊กสุดท้ายแล้วกูรู้ว่าทำไมกูลืมอัพ luck ลืมอัพโชคหรือว่าอัพโชคเราต้องเป็นช่าง blacksmith ว่ะอัพ deck luck เคยปะตอนตี VV อ่ะ very very strong อ่ะกาตานา very very strong ธาตุลมอ่ะไปลงบาบิลันอ่ะ ไปมาแล้วหนึ่ง เทมเรสัมเปโฮเรโฮเรสเรสัมปรือ มาแล้ว ลูปติดลูปติด
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน
ขึ้นแล้วลงกูลองดูดิขึ้นแล้วลงใช่ปะ โอเคไอสัตว์เบิ้ล3ไป มาลีดูอยู่ไม่ว่าหนูอยู่ไหนช่วยกูหน่อยได้หรือเปล่าโปรดส่งลากลับมา มาริดูอยู่คิดถึงกูด้วยนะหมดไปหลายเพชรฟ้ากูยังไม่ขึ้นสี Define to from zero โอเคจัดไปเอาจริงนะกูว่ารองเท้ากูมีปัญหานี่กูเรื่องจริงเลยกูยอมเสียเพชรนิดนึงแล้วกันอันนี้กูพูดเรื่องจริงๆเลยกูเคยเจอพระคุณคุณยุ่นอ่ะไอ้เหี้ยเปลี่ยนพระคุณปุ๊บชีวิตเปลี่ยนเอากลับ10 12อ่ะคือในดีเลยอ่ะแล้วสรุปเพชรเลยว่าวันนี้เจ๊งเท่าไหร่อ่ะ บอกให้ออฟเกตภาคีเดือนของเรา ถ้าแม่งลงได้แม่งหักได้แม่งหักไปแล้ว มึงก็เกินไป ผมเคยบวก4มากสุดเกือบ40คลิกพูดให้กำลังใจกูนิดนึง หนูนั่ง2 ชั่วโมงยังหลังแข็งเลยยาวไป หลังแข็งตอนนี้ก็ อืดเลย พักแต่ตาตามที่สี่ครับโอ้โหตอนนี้ปวดอกอยู่ มาแล้ว มาแล้วเลย5ไปแล้ว ขึ้นไป สวย เบิ้ล บวก13หยุดก่อนไอสัตว์มึงเห็นกูเอาจริงเหรอไอเหี้ยไอพวกเหี้ยตรงไหนนะไอสัตว์ที่บอกว่ากูไม่ตึงอ่ะไอสัตว์กูยังไม่ได้ใช้เพชรที่เติมมาเลยมึงดูยังขายตลาดอยู่เลยไอสัตว์กูใช้ไปเท่าไหร่เองไอ้น้องไอเหี้ยเด็กๆดูไว้ด้วย โอเคคลิกเดียวนะเพื่อนเกือบเมื่อกี้ 20% แม่งเสือกเลือกระเบิดไอสัตว์